สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้เราก็
ร้านอาหารเขาก็สวยมากเลยเนาะเป็นธรรมชาติดีต้นไม้ร่มรื่น เป็นธรรมชาติสวยงามมากเลย โอ้ ได้บรรยากาศ
ถ้าเข้ามาตรงวันนี้ร่มรื่นมากเลยเนาะ
ได้บรรยากาศเลยมีต้นนี้ต้นนี้
ค่ะ
อันนี้ไลฟ์หรือว่าคลิป
หนูทำคลิปค่ะ <laughs> ของหนูไลฟ์สดไม่ได้
นึกว่ายังไม่ลง
ค่ะ ทำคลิป8 นาที วันนี้นะเราก็ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะคะ ก็ทั้งหมด เฉพาะทีมที่เราเดินทางมาก็11 คนนะคะ แล้วก็มาสมทบกับทีมของพี่อิสระนะคะ เนาะ
น่าจะเป็นร้านอาหาร
เจอนี่นะคะทุกคน
เป็นคนที่ไหนครับ
โอ้
คนที่ไหน
มาจากสกลนคร
สกลนคร
ไกลไหมครับ
ไกลไกลไกล หนาวรู้สึกว่าหนาวอะ
ค่ะ อัธยาศัยดีนะคะเจ้าของร้าน
สกลนครใช่คนเคยไปสกลนคร
อ๋อ อ๋อ
จำได้
เฮ้ย
เอาเลือกเมนูเร็วใครจะกินอะไรกัน
เดี๋ยวคุณคิดว่าที่สองคน
อะไรอร่อยที่สุด
ลาบ
ลาบปลาช่อน
เป็นตัว เลยต้องกรอบ
ปลาช่อนลุยสวน
ไกล
นั่งเลยค่ะพี่ นั่งใกล้สะพานเลยค่ะ
12 คน
สองชุด
ลาบปลาช่อนไปนี้
เต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
ไม่ได้อะไร
มีพี่น้องไม่มีปัญหานะคะ
ในอาหารแต่คุยคุยคุยไม่กิน
พูดไทยเก่ง
พูดไทยคล่องมาก
ตัว
ปลาช่อนสองลาบปลาช่อนสองที่
ขอบคุณครับ
อ๋อ
มาตอนอายุ29และปีนี้จะ72แปลว่า43 ปี ที่อยู่ประเทศไทย
อยู่ประเทศไหนครับ อยู่ประเทศไหน
ผมอยู่ประเทศไทย
เมื่อก่อน
ผมตอบคำถามถูกต้องนะแต่คุณเกิดที่ไหน
เกิดที่ไหน
เกิด
อ๋อ
ว่าแล้วคนอยู่ที่ไหนประเทศไทย
ผมอยู่
พิษณุโลกสุโขทัย
อยู่สุโขทัยอยู่กรุงเทพ18 ปี อยู่ ชุมพรหลังสวน
เห็นไหมเลยไม่สั่งอาหารกันเลย
ใช่ใช่ผมไป
โอ้โดนตีเลย
โอ้โห นี่นะพี่สาวคนสวยเรามาแล้วนะยายอ้อย ถ้าคนมาแล้วเสียงมาก่อนเลยนะเนี่ย
ไปไหนแล้ว
นะทุกคน
มาดูใหม่
พี่อิสระของเรานะทุกคน นี่เจอกับพี่อ้อยนะคะ
จะไปส่งนะ เอามาส่งนี่แล้วก็เดี๋ยวไปตรงต่อกันรถไฟว่าง
ตอนนี้นะคะ
ไปที่รถ รถฝาก็ว่างนะราคา
มีข่าวดีมาบอก
จัดการให้ทั้งหมดเลยค่าห้อง 4,200 บาท
ว้าว
พี่น้อยลี USA
พี่น้อยดี ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เอ้ยมาพร้อมข่าวดีแล้วนะทุกคน
โอ้โหคนน่ากลัวเลย โคตรลึกเลย
ขอใหม่ขอใหม่เขาไม่ทัน
โอ้ยทำไมแล้วใหม่เขาไม่บ่นเหรอเขาไม่ว่า
ที่พักอยู่ไหน
นี่ไปเลยไปหน่อยเอายังไม่ได้กินกันอีกเหรอ
ยังค่ะ
ไม่โอ้ย
พอเจริญนะ
เจริญเหลือห้องเดียวไม่พออยู่ ข่าวดีข่าวดี
แล้วที่ไหนอ่ะ
พี่น้อยลี USA Take care ห้องพักคืนนี้ทั้งหมดเลย10ห้องนะห้องแล้วโรงแรมนี้เหลืออยู่11ห้องพอดีเลย เราเหมาไปของบุ๊กเลยอ่ะ10ห้อง ตกใจกันหมดเลย
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนนี่เลยไปหน่อยเลย
ชื่อ
มี Wi-Fi ด้วย
อ๋อมีไฟฟ้าด้วย ขอบคุณนะคะพี่น้อย USA นะคะที่มอบที่พักให้เราคืนนี้นะคะ
โรงแรมอะไร
ก็คือดีที่สุดแล้วที่เท่าที่ไปดูเมื่อกี้แต่ว่าดีกว่านี้มันเต็ม ดีกว่านี้มันเต็ม
กิ่งฟ้าเฮาส์
ไม่ใช่
บ้านไม้รีสอร์ทนะ
ไม่ใช่
ใกล้ๆนี้ใช่ไหม
นี่ กำลังพิมพ์หานะคะอยู่จุดไหน แต่พี่อิสระนะคะไปดูมาแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน
ใช่เลยไฟแดงไปหน่อยเด็กที่ชื่ออะไรนะ
สุโขทัยพรเจริญ
เลยไปนิดนึงเลยไปหน่อยนึง
เพนจันทร์
เพนจันทร์เพนจันทร์เพนจันทร์
เพนจันทร์รีสอร์ท
มี Wi-Fi มี Wi-Fi มีกาแฟตอนเช้า โอเค
บ้านไม้
เห็นไหมฮะ ขอบคุณนะ
บรรยากาศดี
ขอบคุณพี่น้อย
เดี๋ยวถามแป๊บนึง
ว่า
นี่นะคะเราระหว่างรอนะคะเนาะอาหารมานะคะเนาะตอนนี้นะทุกคนโอ้โห โอ้อันนี้อะไรพี่เสือ คืออะไร เมนูแรกของเรา โอ้ ต้มยำปลาคัง <laughs> มือต้องเปิดเมนูนะทุกคนว่ามันคือเมนูอะไรฮะ <laughs> แกงป่าปลาช่อน อ๋อ สรุปแล้วนะคะ แกงป่าปลาช่อนนะทุกคน มาแล้วค่ะ เมนูที่สอง เออเสือเลย ว้าว นี่เขาเรียกว่าอะไร อันนี้เมนูอันนี้อะไร
ลาบปลาช่อน
ฮะ
ลาบปลา
เฮ้ย ลาบปลาเหรอ
เออ นี่ไงมีมะม่วง
คืออะไรคะ อ๋อ ลาบเหรอ เอา มืดมืดเปิดเลย เปิดเลย เออ มันคืออะไร
ไม่ต้อง
มันใช่เหรอ
นี่คืออะไรคะ
ต้มยำปลาคัง แต่นี่โซเลกันอยู่ ปุ๊บอกว่าลาบ ลาบปลา อ๋อ
ข้าวมาแล้ว
นี่นะคะ
ทานได้ครับ
โอ้
น่ากินนะคุณผู้ชม
ถึงกันเดี๋ยวไม่เห็นกัน
ตักให้พี่เขาหน่อยปุ๊ตักให้พี่เขาก่อน นี่นะคะทุกคน เรารอดูเมนูต่อไป คือปลาช่อนลาบ ปลาช่อนลาบ
ก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ ปลาช่อนลาบนะทุกคน แต่เราไม่เคย เราจะรู้สึกว่าเหมือนทอดปลาช่อน เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ปลาช่อนลุยสวนนะทุกคน
เอาหัวไปฝากย่า
โอเค โห มันจะบ่เน่าก่อนบ่
เพราะว่าถ้ากินเมนูปลาจะคิดถึงย่า
อ่า
เพื่อนกินเนื้อกินปลาแล้วจับหัว
แล้วมักหัว มันแซ่บได้หัวน่ะ นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็ยังมีเมนูต่อไปนะคะ แต่เราก็คลิปไปก่อนแล้ว